ราตรีอำลายิ้มรับที่ว่าฟ้าสาง ลับมีดกรีดยางก่อน
ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาที่สนามการเคหะ ราชบุรีนะครับ เพื่อชมการแข่งขันนกสี่ยกแปดดอก
คุณลุง
นะครับ
ภาคสนามภาคสนาม อย่างในเต็นท์ จับกรรมการเข้านะครับ คุณต้นคุณต้นก่อนรออยู่ไหนอยู่ฝั่งนู้นเลยคุณต้น
โอเคครับชัดเจนเร็วสามมาสามมา สามมาเร็วสามมาสามมาเร็ว ยังไม่ดีสอง
ไปให้คะแนนก่อนครับ ขั้นต่อไป เอา ขั้น พร้อม
ฝั่งนู้นวิ่งออกตัวฝั่งนี้ อุ้ยแม่งดอกนี้ เอาดิ
ครับเริ่มนะครับคันที่หนึ่ง ล็อกหนึ่งนะครับ
โอ้ย โอ้ จะว่า จะวุ่นวายนี่ ก่อนจะว่า ด้วยด้วย
คันที่สองนะ
โอ้ยมา เร็วเดี๋ยวอีนี่ลูก โอ้ยมา เร็ว เร็วเร็วสองครับเร็ว
คันที่สามครับ
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็ว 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 ไม่ใช่เร็ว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  เร็ว เร็ว เร็วเร็ว
ครับคันที่สี่นะครับ
ไม่เอาครับดูครับขอชัดเจน ดูนะพี่นะดูดูดู ดูนะอย่างนี้ผมไม่ให้เลย
ครับต่อไปเป็นขันที่ห้าครับ ล็อกที่สี่
ไม่เอาครับอย่างนี้ไม่ให้ ดอกเดียว เริ่ม
ขันที่หกครับ
ดูนะยังไม่ใช่เลย
ขันที่เจ็ดครับ
เออตื่นได้แล้ว มา มาเร็ว ตามมา ครับ
ขันที่แปดครับ ต่อไปเป็นขันที่เก้า
หนึ่งชัดเจน
ล็อกสองครับ
สองมาสองชัดเจน มาเร็ว สามชัดเจน สี่สี่ชัดเจนเดียวเร็วดู อนุญาตเริ่ม
ขันที่สิบครับ
หนึ่งดอกครับยาวเกิน สองดอกครับให้ให้ให้ได้ให้ได้ผมตีเป็นร้อยเลยร้อยเลย
ขันที่สิบเอ็ด
เริ่มไม่เอา หนึ่งดอก ขออนุญาตครับดูดูดู สาม
ขันที่สิบสอง
เนี่ยครับดูดูดู หนึ่งดอก
ขันที่สิบสาม ขันที่สิบสี่
ไม่เกินดูดิไม่เกิน
ขันที่สิบห้า
ไม่ได้ครับ ดูนะดูนะดูดูดู ยังไม่ใช่ครับ
ขันที่สิบหกครับขันสุดท้าย
ดอกเดียวครับไม่ใช่ดอกต่อไปดูดีๆดอกเดียว ดอกเดียวดอกเดียวครับ
ฟังเสียงและประชันขันแข่ง ศาสนาใช่จะมาเป็นเส้นขีดแบ่ง เลือดใต้ยังคนแดงเข้มแรงเหมือนเนสกาแฟ กรีดยางให้แซดซอยปาล์มให้แซดเก็บลงกองเม็ดแล้วคอยมาแล นกกรงหัวจุกแข้งเพื่อสนุกเพื่อความพันพวกลูกใต้พันแท้ ไม่ว่าชนะหรือแพ้ ก็เนสกาแฟ ทรีนวัน เลี้ยงกุ้งกุลาตั้งเกห้าปลาลอบบานมาห้านกกรงหัวจุก รองแงงลีเกปานั่งลุงโนราลอบบานมาห้านกกรงหัวจุก เป็นวิถีชีวิตน้องพี่แดนดามขวานเราจะสืบสานไปนานแสนนานคือสันติสุข ดุจอัตลักษณ์ปักษา นามว่านกกรงหัวจุกโศกก็หาย